สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกันอีกครั้งครับ Your Friend is a Doctor ทาง Doctor V Channel นะครับ ผมนายแพทย์วีรพันธ์ สุวรรณมัยเพื่อนของท่านนะครับ ก็ นะตอนเย็นนี้นะครับมาตรวจที่โรงพยาบาลกรุงเทพพิษณุโลกนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีเวลาว่างนะสักครู่หนึ่งนะประมาณสัก ทุ่มเกือบเกือบทุ่มครึ่งนะสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเนี่ยนะครับ ก็จะไปมีไลฟ์นะคุยกับ กับเจ้าหน้าที่กับคุณพยาบาลของโรงพยาบาลกรุงเทพพิษณุโลกนะครับในเรื่อง โรคอัมพฤกษ์อัมพาตนะ ในระหว่างนี้ก็เลยว่างอยู่สักประมาณสักยี่สิบนาทีสิบ สิบ เอาสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแล้วกันนะครับก็เลย มาคุยกับเพื่อนนะเพราะว่าเห็นตามหากัน <laughs> ใช่ไหมตามหากันว่าเออ ไปหายไปไหนคลิปเมื่อเช้าหายไปไหน <laughs> มาไล่เรียงตามหากันใหญ่นะครับก็ไม่มีอะไรนะครับพอดีว่าผมเป็นคนปิดไปเองแหละนะ ไม่ได้โดนบล็อกโดนอะไรนะครับทุกท่านสบายใจได้นะครับ แต่ว่าเนื้อหาหกทางรอดประเทศไทยอ่ะที่ที่พูดไปเมื่อเช้าอ่ะรู้สึกว่าเป็นเนื้อหาที่ดีมากนะครับก็ เมื่อกี้ก็เพิ่งฟังข่าวนะจาก ข่าวต่างๆที่ที่ท่านนายกรัฐมนตรีใช่ไหม มาพูด นะครับ ออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องล็อกดาวน์ไม่ล็อกดาวน์ในกรุงเทพมหานคร นะครับก็เลยสรุปสรุปก็คือในกรุงเทพไม่ได้ล็อกนะครับสรุปว่าไม่ล็อกดาวน์นะแต่ว่ามีมาตรการในการที่จะปิด แคมป์คนงานต่างๆนะเป็นเวลาหนึ่งเดือนนะครับ ก็เอาละต้องก็ต้องดูกันต่อไปว่าเป็นยังไงนะครับทีนี้เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะสรุปสั้นๆประมาณสักไม่ถึง สั้นๆนะครับสักแป๊บเดียวหนึ่งนะว่า หกทางรอดที่ผมพูดไปเมื่อเช้านะครับสรุปสั้นๆให้ฟังเอาเฉพาะเนื้อหาเลยเนี่ยนะครับก็คือเรื่องที่หนึ่งก็คือว่า เราควรที่จะ เร่งสร้างนะสร้างโรงพยาบาลสนามนะและเพิ่มจำนวนเตียงคนไข้ให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อที่จะรองรับนะเพราะว่าในขณะนี้เนี่ยเตียงเนี่ยไม่เพียงพอที่จะใช้จริงๆนะครับนะก็ต้องเร่งสร้างนะตอนนี้ก็ได้คำตอบมาแล้วนะจากท่านนายกเมื่อกี้นี่เองนะว่า ก็จะมีการเพิ่มเติมเตียงนะครับมีการเพิ่มเติมเตียงที่โรงพยาบาลบุษราคัมอีกแล้วก็จะมีการเพิ่มเติมเตียงต่างๆในอีกสี่มุมเมืองนะทั่วกรุงเทพมหานครนะครับ อ่าอันนั้นก็คือข้อที่หนึ่งที่จะทำให้ผมว่าการทำให้การรักษาการพยาบาลผู้ป่วยที่เป็นโควิด สิบเก้า ทำได้ดีขึ้นนะเมื่อกี้เมื่อกี้อ่านข่าวนะ เอ่อ เห็นคน หนึ่งที่บอกว่าโอ้โหภรรยาเสียชีวิตอยู่ในบ้านเลยเนาะนะรอเตียงมาหนึ่งอาทิตย์นะเป็นคนจากสปป.ลาวนะครับ ก็น่าเสียใจอ่านข่าวรายละเอียดแล้วก็โอ้โหเขาบอกว่าเขาเริ่มป่วยมาบอกไทม์ไลน์มานะ นะครับบอกไทม์ไลน์มาว่าเนี่ยป่วยตั้งแต่วันไหนวันไหนจนจนได้วินิจฉัยแล้วว่าเป็นโควิด สิบเก้า แน่นะสามีก็ไปติดมา พอไปติดมาก็ติดต่อโรงพยาบาลโรงพยาบาลก็บอกให้รอให้รอนะรอจนแล้วจนรอดนะผ่านมาสักประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับก็อเลสไปหมดสติล้มลงไปนะก็โทรบอกโรงพยาบาล นะครับ โรงพยาบาลก็บอกให้ปั๊มหัวใจให้สามีเนี่ยปั๊มหัวใจภรรยาเนาะปั๊มไปปั๊มมาก็ไม่รอดนะก็ขอแสดงความเสียใจในกรณีเช่นนี้ด้วยนะครับและผมก็เชื่อว่า เหตุการณ์เหล่านี้นะมันจะเกิดขึ้นอีกนะเพราะว่าจำนวนเตียงเนี่ยไม่พอจริงๆนะครับไทท์มากนะครับตอนนี้เพื่อนๆที่อยู่ทำงานตามโรงพยาบาลต่างบ่นทุกคนนะครับ นะบ่นทุกคนนะว่าเตียงไม่พอนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นประเด็นแรกเลยนะที่เราจะต้องช่วยกันให้ได้นะครับ ประเด็นที่สองก็คือว่าจะต้อง save บุคลากรทางการแพทย์นะทางด้านร่างกายและจิตใจนะโดยการ save เนี่ยก็อาจจะต้องมีอุปกรณ์ที่เหมาะสมจัดหาวัคซีนนะครับ ให้เหมาะสมนะครับมาฉีดให้บุคลากรทางการแพทย์นะโดยเฉพาะเป็นวัคซีนที่ได้คุณภาพเนี่ยจะยิ่งดีใหญ่นะครับ แล้วก็ให้กำลังใจด้วยนะบุคลากรทางการแพทย์ตอนนี้เหนื่อยจริงๆนะนะเหนื่อยเหนื่อยกันมากจริงๆนะครับ นะครับข้อที่สามก็คือต้องอย่างที่บอกอันนี้อันนี้ท่านนายกแถลงแล้วหยุดการเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายนะครับเมื่อกี้นี้นะครับก็ต้องหยุดนะหยุดการเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายก็ทำได้สองอย่างที่บอกไปเมื่อเช้าว่าไม่ปิดกั้นไม่ให้เขาเข้ามาทางแรกอะปิดกั้นให้ได้นะถ้าถ้าปิดกั้นไม่ได้จริงๆก็เปิดให้ถูกกฎหมายไปเลยจะได้ไม่มีการลักลอบนะครับนะขึ้นทะเบียนให้ถูกต้องอันนี้ก็จะ ก็จะทำให้ มีทะเบียนนะเพราะนั้นเราจะไม่มีแรงงานที่ผิดกฎหมายเพราะเราขึ้นให้ถูกเลยนะการดูแลสวัสดิการต่างๆก็ให้เข้าไปนะเขาจะได้ไม่ต้องลักๆลอบๆนะครับแล้วก็คนที่ติดโควิดจะได้มีการรักษาสักทีนะครับอันนี้ก็คือข้อที่สามนะที่เสนอไปนะครับ ข้อที่สี่นะครับก็คือจะต้องเร่งรัดนะการนำวัคซีนนะทางเลือกต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นตัวโมเดอร์นานะครับให้เข้ามาในประเทศให้เร็วนะขั้นตอนไหนที่ดูยุ่งยากซับซ้อนหรือเสียเวลามากนะครับท่านก็อาจจะต้องเร่งรัดขั้นตอนเหล่านั้นนะเพื่อให้เอกชนเนี่ยสามารถที่จะนำเข้ามาช่วยรัฐบาลได้นะโดยเฉพาะบริษัทใหญ่ๆเอกชนหลายๆแห่งนะครับก็อาจจะขอให้เขาเอาเข้ามาเองนะอันนี้ก็จะเป็นการ save เงินรัฐบาลไปได้เยอะทีเดียวนะครับซึ่งผมเชื่อว่าบริษัทเอกชนหลายๆแห่งที่เป็นบริษัทที่ มีความพร้อมเนี่ยเขาพร้อมอยู่แล้วที่จะซื้อวัคซีนเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นขอเพียงแต่รัฐเปิดทางให้เขาเท่านั้นเองนะครับ อ่านั่นก็คือข้อที่สี่ ข้อที่ห้านะครับระดมฉีดวัคซีนให้ได้มากที่สุดนะครับโดยพื้นที่ที่เป็นคลัสเตอร์ที่มีการระบาดเช่นในกรุงเทพมหานครหรือจังหวัดภาคใต้ ตอนนี้ตอนนี้นะและปริมณฑลของกรุงเทพนะครับ ต้องใช้วัคซีนที่มีคุณภาพในการป้องกันอย่างรวดเร็วนะครับเช่น แอสตราเซเนกาเป็นต้นหรือถ้าในอนาคตมี เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เข้ามาใช้นะครับต้องรีบระดมฉีดลงไปนะเพื่อจะดับไฟนะตอนนี้ไฟลุกอยู่ต้องรีบดับรีบดับนะครับนะเราจะไปรอใช้ตัวซิโนแวคเนี่ยไม่เพียงไม่ทันนะครับ ส่วนวัคซีนซิโนแวคที่มีอยู่ก็ไปฉีดได้นะครับไม่ได้ว่าห้ามฉีดเพียงแต่ว่าจะต้องไปฉีดในพื้นที่ที่ไม่มีการระบาดนะฉีดรอเวลาแล้วสร้างภูมิได้นั่นนะนะครับอันนี้ก็คือก็คือข้อที่ห้านะครับคือระดมฉีดวัคซีนให้ประชาชนเนี่ยมีภูมิคุ้มกันหมู่ให้ได้นะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยประเทศเราก็จะรอดพ้นสักทีหนึ่งนะครับอันนี้คือข้อสรุปข้อที่ห้านะครับ และข้อสุดท้ายก็คือว่าท่านจะต้องมีการตรวจคัดกรองนะลงไปในชุมชนนะครับนะต่างๆนะเข้าเข้าไปถึงชุมชนต่างๆให้ได้นะเข้าเข้าไปตรวจเชิงรุกเลยนะครับ ตอนนี้เชิงรับเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยทางโรงพยาบาลต่างๆนะครับปิดการตรวจเพียบเลยนะครับนะเพราะว่าอะไรเพราะว่า เตียงไม่มีนะศิริราชรามาจุฬาศิปิยมหาราชการุณสินแพทย์พญาไทนะครับโอ้ปิดหมดนะครับไม่รับตรวจนะครับเพราะว่ารับตรวจไม่ได้นะครับบางคนก็ไม่เข้าใจนะบางคนเพื่อนๆบางคนอาจจะไม่เข้าใจไปไปบอกโรงพยาบาลว่าเอ้าทำไมมาถึงโรงพยาบาลแล้วไม่รับตรวจนะครับ ก็ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับสมมติว่าเรามี บ้านเราเนี่ยมีพื้นที่ที่ให้คนนั่งได้ห้าสิบคน นะครับตอนนี้ในบ้านเราเนี่ยมีคนเข้ามานั่งอยู่ หกเจ็ดสิบ คน <laughs> นะมานั่งอยู่ หกเจ็ดสิบ คนแล้วคนที่เจ็ดสิบเอ็ด แปดสิบ เข้าจะขอเข้ามาเนี่ยเราก็ต้องบอกว่าโอ๊ยหยุดหยุดบ้านเราเต็มแล้วจริงๆนะนั่นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับโรงพยาบาลต่างๆนะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเข้าใจถึงสถานการณ์ที่ว่าทำไมโรงพยาบาลต่างๆถึงไม่ยอมรับนะครับคนเข้ามาตรวจนะ ก็ด้วยเหตุผลนี้นี่นี่นี่แหละนะครับนะอันนี้คือหกวิธีนะที่ที่มันเราไม่รู้จะช่วยประเทศชาติอย่างไรนะครับก็ได้แต่เอามานำเสนอนะครับเผื่อว่าจะมีใครที่สนใจซึ่งผมเชื่อว่าเป็นวิธีที่ คนในประเทศชาติก็พยายามที่จะนำเสนอขึ้นไปนะครับโดยเฉพาะเรื่องการรีบนำวัคซีนที่ได้คุณภาพมาฉีดให้เร็วที่สุดนะครับมาฉีดให้เร็วที่สุดนะขั้นตอนใดที่ยุ่งยากต้องรีบรัดนะครับรีบรัดขั้นตอนนั้นเพื่อจะนำวัคซีนเหล่านั้นมาฉีดให้คนไทยนะครับนะอันนี้ก็เป็นเรื่องของหกทางนะครับที่ผมเอามานำเสนอเพื่อนๆนะครับเพื่อจะหาทางออกนะไม่บ่นอย่างเดียวไม่ว่าอย่างเดียวแต่เราต้องร่วมกันเพื่อที่จะหาทางออกด้วยนะครับนะ โอเค วันนี้ยังเหลือเวลาเนี่ยพูดสรุปสั้นๆเห็นไหมสั้นนิดเดียวง่ายมาก แปด นาทีจบนะครับ เดี๋ยววันนี้มีเวลาอีกนิดหนึ่งจะคุยกับเพื่อนๆ ผมจะคุยกับเพื่อนๆ จนถึงเวลา เจ็ดโมงสิบห้า หรือ เจ็ดโมงยี่สิบ แล้วผมจะเป็นไลฟ์นะครับ ถ้าใครอยากดูต่อนะ ก็เป็นไลฟ์สดนะครับของโรงพยาบาลกรุงเทพพิษณุโลกนะครับ ก็เข้าไปใน Facebook นะครับ เป็นเพจนะ คีย์คำว่าโรงพยาบาลกรุงเทพพิษณุโลกเข้าไปนะครับ เดี๋ยวตอนทุ่มครึ่งนี้จะมีไลฟ์สดนะครับ ผมจะนั่งคุยในเรื่องโรคอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเขามีรางวัลแจกด้วยนะ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ว่างอยู่ก็ก็เข้าไปเข้าไปเข้าไปร่วมกันคุยกันในนั้นต่อนะครับ ไปถามคำถามได้ ผมอาจจะคุยในนั้นสักครึ่งชั่วโมงนะครับ อ่าทีนี้คุยกับเพื่อนๆบ้าง โอ้โห นานๆจะได้ดูแล้วมี list ของคนที่ตอบทันนะ คุณวันเพ็ญสวัสดีนะครับ บอกเกิดอะไรขึ้นกับคนไทยนะ ก็โควิดเอาไม่อยู่นะครับ ช่วงนี้นะ คุณปานทิพย์หนูเมืองบอกสวัสดีตอนเย็นๆอีกหนึ่งรอบค่ะ คุณหมอก็อ๋อสวัสดีนะครับ คุณวันเพ็ญ อ่าคุณปานทิพย์หนูเมืองนะครับ คุณวันเพ็ญบอกล็อกไม่ล็อกเอาสักอย่างนะ ตอนนี้รู้สึกว่าไม่ล็อกแต่ว่าจะมีมาตรการนะครับ เดี๋ยวคงต้องฟังมาตรการแหละนะว่าเป็นมาตรการแบบไหน สวัสดีครับ คุณรัตเจนนะครับ คุณวันเพ็ญบอกถ้าวินัยหย่อนยานจะแย่กว่านี้อีกค่ะ ใช่ ตอนนี้เราต้องเอ่อช่วยกันเนาะ อย่าให้วินัยเราหย่อนยานเด็ดขาดนะครับ ล้างมือนะ มี social distancing ใส่หน้ากากอนามัยนะ หน้ากากในติดตัวตลอดเวลานะครับ คุณภัทรมนนะให้หัวใจมานะครับ คุณวลัยพร สวัสดีค่ะ คุณหมอสวัสดีนะครับ คุณแจ่มแมวบอกมีรุ่นพี่ตอนนี้อยู่ ไอ ซี ยู เปอร์เซ็นต์ที่จะหายปกติมีไหมคะ จริงๆก็ต้องดูว่า ไอ ซี ยู แบบไหนนะครับ ถ้าเป็น ไอ ซี ยู แบบใส่ท่อช่วยหายใจด้วยเลยเนี่ยนี่ก็ ถือว่าอาการหนักเยอะพอสมควรนะ แต่ถ้าเป็น ไอ ซี ยู แบบตามเอกชนเนี่ยนะครับ บางทีดูไม่ได้หนักหนาสาหัสมากนะ แต่แน่นอนเอกชนเขาก็จับเข้านอน ไอ ซี ยู ก่อนเพื่อความปลอดภัยนะครับ เพราะฉะนั้นต้องดูว่าเป็น ไอ ซี ยู แบบไหนต้องใส่ใส่ท่อช่วยหายใจหรือเปล่านะ แต่ตามสถิติเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเป็นโควิดนะ ใส่ท่อช่วยหายใจนอน ไอ ซี ยู เนี่ย โอ้โห โอกาสรอดก็ประมาณ ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับนะ คุณประภาพรบอกครั้งแรกที่มาทันคุณหมอไลฟ์สด โอ้ขอบคุณมากนะครับนะ ครั้งแรกดีใจด้วย คุณบุญนิสาสวัสดีค่ะคุณหมอ คุณฉายฉานบอกชาตินี้จะได้ฉีดไหมคะ <laughs> ได้ครับผมยังไงก็ได้ฉีดไม่ต้องกลัวแต่อาจจะเสียเวลานิดหน่อยนะครับ คุณบุพชาติบอกสวัสดีตอนเย็นอีกรอบค่ะขอบชอบฟังคุณหมอพูดทำให้เพื่อนๆและตัวเองสบายใจมากและขอบคุณ ชอบความน่ารักตัวคุณหมอด้วยค่ะขอบคุณนะครับ คุณภัทรมนบอกว่าสิ้นหวังกับประเทศมากดิฉันเป็นซึมเศร้าดูข่าวแล้วยิ่งเศร้าหนัก โอ้ต้องระวังนะ ถ้าดูข่าวแล้วเศร้าอย่าเพิ่งดูนะ อย่าเพิ่งไปดูข่าวเยอะนะครับ เราใช้ชีวิตของเราไปนะครับ ปิดข่าวไปก่อน ปิดข่าวไปก่อน ช่วงนี้มีแต่ข่าวไม่ดีเยอะนะครับ ปฏิบัติธรรมไปนะครับ สิ่งให้คิดอย่างนี้ว่าสิ่งใดที่เกิดขึ้น สิ่งนั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดานะ โควิดเองก็เช่นนั้นนะครับ ไม่ไม่มีทางที่โควิดจะอยู่กับเราไปตลอด เดี๋ยววันหนึ่งนะครับ เอ่อ เราก็จะผ่านพ้นไปด้วยกันนะ ไม่ต้องกังวลใจจนเกินไปนะครับ เพื่อนๆจำอู่ฮั่นได้ไหม อู่ฮั่นนะ สมัยนั้นอู่ฮั่นเป็นอย่างไรนะ โอ้โห แย่มากเลยนะที่เมืองจีนใช่ไหม จำได้ไหมนะครับ ตอนนี้อู่ฮั่นเป็นยังไง จัดคอนเสิร์ตได้แล้วเห็นไหมครับนะ โควิดไม่ได้อยู่กับเขาอีกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น เอ่อ เดี๋ยวเขาก็จะผ่านไปจากเราเช่นเดียวกันนะครับ ใจเย็นๆนะ อ่า ให้กำลังใจกัน ให้กำลังใจกัน อย่าเป็น ถ้า ถ้ายังทำใจไม่ได้นะครับ ก็หยุดดูข่าว หยุดเสพข่าวไปก่อนนะครับ นะ ดูเป็นตลกตลกไปนะ คุณ สโนว์บ็อกซ์ นะครับ บอกสวัสดีค่ะหมอวี วันนี้เพิ่งได้ดูไลฟ์ทันครั้งแรกครับ ยินดีครับ คุณกัญญา ขอให้บ้านเมืองไทยเราผ่านวิกฤตนี้ด้วยพลังความปรารถนาดีและจิตที่มีเมตตาต่อกันด้วยความจริงใจทุกๆภาคส่วนนะ ครับผมเห็นด้วยครับ คุณลุงเบิร์ดรักหนาบอกผมฉีดซิโนแวคเข็มสองผ่านไปสิบวันแล้วยังเหมือนเพลียเพลียง่วงนอนบ่อยแล้วก็นอนมากนาน แปดถึงสิบ ชั่วโมงทุกวันกังวลมากเลยครับ จริงๆก็ไม่ต้องกังวลครับ ไม่เห็นจะเป็นไรเลยนะ ซิโนแวคเนี่ยเป็นวัคซีนเชื้อตายนะครับนะ สิบวันแล้วก็เริ่มมีภูมิขึ้นแล้วล่ะนะ ก็อย่าไป อย่าไปกังวลอะไรกับเขานะ อาการข้างเคียงเป็นได้แต่น้อยมากแล้วครับ ถ้าไปได้แอสตราหนักกว่านี้นะ คุณชัยยศบอกหลังฉีดวัคซีนมีอะไรห้ามกินเปล่าครับ เอ่อ อย่าไปกินเหล้า <laughs> ถ้าจะให้ห้ามสักอย่างก็ห้ามกินเหล้ากันแล้วกันนะครับ คุณนูแมท นูแมท สวัสดีครับ คุณแคคเคสนะครับ ผมกินกรดวิตามิน เอ รักษาสิวอยู่ฉีดได้ไหมครับ ฉีดได้นะครับ คุณอัมภัยบอกสวัสดีค่ะคุณหมอวี แชร์ชอลอตอนนี้ติดเยอะเลยค่ะ เชียงรายเหรอ ชอลอคือเชียงรายใช่ไหม ติดเยอะเลยใช่ไหมครับ เดี๋ยวก็ผ่านไปนะครับ คุณลำพูนไทยแลนด์ สวัสดีค่ะ วันนี้ได้ดูหมอไลฟ์ ทุกทีดูย้อนหลังค่ะ <laughs> มาแป๊บเดียวนะ เดี๋ยวอีกสัก ห้าถึงสิบ นาทีก็ไปแล้ว แล้วก็จะไปออกอีกรายการหนึ่งนะครับ ถ้าใครมี Facebook ก็เข้าไป โรงพยาบาลกรุงเทพพิษณุโลกนะครับ เดี๋ยวจะไปไลฟ์ต่อในนั้นนะครับ คุณสุภัตราอยากให้ล็อกดาวน์พื้นที่สีแดงค่ะนะ ก็เสนอกันไปนะครับ เป็นความเห็นหนึ่ง ผมก็อยากให้เรื่องนี้จบเร็วๆเช่นกันนะครับ คุณที สวัสดีครับคุณหมอ สวัสดีครับ คุณณดาภาบอกคุณหมอคะฉีดซิโนแวคเข็มแรกนะ มีมือชามา สิบเก้า วันแล้ว วันจันทร์นี้จะฉีดเข็มสอง ตัดสินใจไม่ถูกเลยว่าจะฉีดต่อดีไหมคะ เอ่อ มือชาเนี่ย ถ้าชาแต่อย่างเดียวแล้วไม่อ่อนแรงเนี่ยนะ ใจผมว่าน่าฉีดนะ น่าฉีดนะครับ นะ ถ้าไม่มีอ่อนแรงด้วยนะครับ แล้วอาการชาเราดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่อย่างไรก็ตามลองคุยกับคุณหมอตอนที่ฉีดอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน แต่ถ้าใจผมเนี่ยถือว่าเป็นอาการที่เล็กน้อยผมฉีดนะ ผมเสียดาย เพราะว่าเราจะได้มีภูมิกันอยู่แล้วนะครับ คุณเวนส์เวนเนสเวนเนสเดย์ชายนะครับ สวัสดีค่ะ วันนี้ทันทั้งสองรอบเลย ปกติไม่เคยทัน <laughs> ขอบคุณครับ คุณราตรี สวัสดีครับ คุณจุ๊ก หกสามเก้าห้า สวัสดีครับ คุณจันยา สวัสดีค่ะ คุณมิมี่ได้ดูคุณหมอไลฟ์สดครั้งแรกค่ะ เป็นมนุษย์ตื่นสาย โอเค <laughs> ตอนนี้เย็นแล้วนะครับ คุณปูรินัทบอกหมอครับ ถ้าจะเลือกวัคซีนให้พ่อแม่อายุ ห้าสิบ กว่าๆ ระหว่างแอสตรากับซิโนฟาร์ม มุมมองของหมอหมอคิดว่าเลือกตัวไหนดีกว่าครับ สมมุติว่ามาพร้อมกัน ถ้าในมุมมองของผมแอสตรามาพร้อมซิโนฟาร์มผมคุณพ่อแม่อายุ ห้าสิบ กว่าๆ ถ้าเป็นผมผมเลือกแอสตรานะครับ อ่าเพราะว่าซิโนฟาร์มเป็นวัคซีนเชื้อตายนะ ต้องอาศัยระยะเวลานะครับ คล้ายๆซิโนแวคอะซิโนฟาร์มคล้ายๆกันซิโนแวคอะนะครับ แต่ว่าแอสตราเนี่ยภูมิขึ้นเร็วกว่า แล้วก็จริงๆแอสตราเนี่ยค่อนข้างปลอดภัยนะในคนที่อายุมากกว่า ห้าสิบ ปีนะครับ ภูมิขึ้นเร็วนะ สองสัปดาห์เนี่ยภูมิขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นผมไม่อยากให้พ่อแม่รอนานนะ แม้แต่คุณพ่อคุณแม่ของผมเองนะครับ ก็ฉีดแอสตราเซเนกานะครับ มีหลายคนถามว่าผมฉีดอะไร บางคนมาดูใหม่ๆไม่รู้นะ ผมฉีดตัวซิโนแวคนะครับ ผมฉีดครบแล้วนะครับ คุณยุภาวัน สวัสดีครับ คุณหมอฟังย้อนหลังตลอด วันนี้เพิ่งได้ทันสดครับ วันนี้มาเวลาแปลกๆนะ สวัสดีครับพี่ลาเลนครับ คุณวสุการ สวัสดีครับ ดูทุกคลิปเลยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ คุณบะบัตบัตรัตลี สวัสดีค่ะ เย่ๆ วันนี้ได้ดูสด โอเค คุณวันเพ็ญ เพื่อนอายุช่วง สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า ปีฉีดแอสตราไข้ขึ้นทั้งสองคน กินพาราทุกสี่ชั่วโมงสองวันแล้วค่ะ โอ้แอสตราเซเนกาเป็นวัคซีนที่มีผลข้างเคียงอย่างนี้พบได้บ่อยนะครับ ไม่ได้แปลกอะไรนะส่วนใหญ่สามวันก็หายนะครับ กินพาราพักผ่อนเยอะๆ ดื่มน้ำเยอะๆนะครับนะอ่ามีภูมิมีภูมิอย่างนี้แสดงว่ามีภูมิแน่นอนละนะ <laughs> เพราะว่ามีปฏิกิริยาตอบสนองต่อวัคซีนได้เยอะนะครับ แต่คนที่ไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองก็ไม่ได้แปลว่าจะไม่มีภูมินะ ต้องพูดอย่างนี้นะครับ ไม่ได้แปลว่าจะไม่มีภูมินะครับ ผมต้องขออนุญาตเพื่อนๆอย่างนี้นะ ผมจะไลฟ์ถึง ทุ่มยี่สิบกันแล้วกันนะครับ แล้วก็เพื่อนๆอยากดูไลฟ์ต่อก็เข้าไปดูที่เพจโรงพยาบาลกรุงเทพพิษณุโลกนะครับนะตอนทุ่มครึ่งนะครับ ผมจะไลฟ์ต่อเรื่องอัมพฤกษ์นะครับ ก็ใช้ Facebook หากันแล้วกันนะโรงพยาบาลกรุงเทพพิษณุโลก เพราะฉะนั้นตอบคำถามเพื่อนๆได้แค่ไหนก็ตอบได้แค่นั้นนะ ต้องขออภัยด้วยนะ คนที่เพิ่งเข้ามานะนะครับ คุณพิกุลบอกว่าสวัสดีครับคุณหมอวันนี้โชคดีจังอ่าทันไลฟ์ตลอดคุณสกายวอล์กเกอร์นี่เป็นอะไรกับอนาคินแน่ๆเลย <laughs> สวัสดีครับ คุณสินีนาถนะครับ สวัสดีครับคุณหมอเป็นบุคลากรทางการศึกษาค่ะได้ฉีดซิโนแวคไปแล้วสองเข็มค่ะได้ข่าวว่าต้นปีหน้าจะต้อง boost เข็มสามใช่ไหมคะเออผมเชื่อว่า boost แน่นะครับ boost แน่ๆนะครับ <laughs> คุณกรกฎนะครับ ฟังคุณหมอตลอดค่ะ แต่ครั้งนี้ทันไลฟ์สดค่ะอ่าครับยินดีครับ คุณธีรัตน์สวัสดีครับ คุณคุณหมอคุณพสุวัตตาสวัสดีครับ อู่ฮั่นเขาเอาจริงค่ะ <laughs> ใช่ใช่อ่ามีคุณเอ็นน่ะขึ้นมาว่าสวัสดีครับ วันนี้มาทันไลฟ์นะครับ คุณขวัญฤดี คุณหมอว่าโนวาแวคจะไปเข้าเมืองไทยไหมคะ มีโอกาสทุกตัวครับ แต่ว่าคงจะไม่เร็วอะนะถ้ากระบวนการยังคงเป็นอย่างนี้อยู่นะ ผมก็อยากให้เร็วเหมือนกันนะนะ คุณเวนเนสเดย์ชายบอกฟังคุณหมอหลังตื่นทุกวันเลยค่ะ เวลาผู้ใหญ่ในบ้านได้ข้อมูลมาไม่จริงทำให้สามารถอธิบายและเตือนได้ทันทีเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะครับ คุณตั๊กณภักสวัสดีครับ คุณละเลนวันนี้มาทันไลฟ์ใช่พี่นาเลนมาบ่อยๆ มาทันอยู่แล้ว คุณแจ่มแมวบอกทำไมอู่ฮั่นไม่ได้รับผลกระทบจาก variant ใหม่ๆเลยคะ เขาจังจำกัดคนเข้าออกอ่ะผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับนะ คุณแม่หมูยายหมู สวัสดีค่ะ คุณหมอป้าไปฉีดเข็มแรกมาแล้วค่ะ ไม่เป็นอะไรของแอตตาสิบวันแล้วค่ะ ยินดีด้วยนะครับ คุณน้องนาบอกขอเป็นกำลังใจให้หมอพยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนที่ทำงานหนักกันสุดๆ เราจะรอดไปด้วยกันใช่ครับ เป็นกำลังใจกัน คุณสกายวอล์กเกอร์สวัสดีอีกทีหนึ่งนะครับ คุณมะลิสวัสดีจ้า คุณโตโต้สวัสดีครับ คุณพัทุมทิพย์ สวัสดีครับ คุณจันยาหลังฉีดวัคซีนห้ามกินเหล้าประมาณกี่วันคะจึงจะปลอดภัย เอาจริงๆ ห้ามกินชั่วชีวิต <laughs> ห้ามกินเหล้าชั่วชีวิตนะ เป็นถือศีลห้าไปเลยนะ คุณสัชกรช่วยพรุ่งนี้คือคืนนี้ทานยานอนหลับได้ไหมได้ครับ คุณจันยาจีบอกสวัสดีครับคุณหมอเป็นกำลังใจให้ทุกคนเราต้องรอดไปด้วยกันใช่ คุณลีโน สอง เอฟ สวัสดีครับหมอจากจังหวัดตากค่ะ น่าจะเตรียมโรงพยาบาลสนามไว้ทุกอำเภออบรมอสมที่พอมีความรู้และมีความรับผิดชอบ เป็นผู้ช่วยหมอไว้คัดกรองผู้ป่วยตั้งกองทุนรักษาป้องกันโควิดทุกอำเภอไว้บริหารเองโอ้เป็นแนวคิดที่ดีมากเลยนะครับ เป็นแนวคิดที่ดีมากๆเลย คุณเกษณีสวัสดีครับ ฟังอยู่ทางนนทบุรีนะครับ คุณวราพรนะวันนี้ได้ได้ดูสดทุกวันนะ คุณสุภัตราสุดประการตอนนี้โรงงานติดโควิดเยอะมากค่ะใช่ครับ คุณณัจรินทร์สวัสดีค่ะหมอวีวันนี้โชคดีค่ะได้ฟังไลฟ์สดแต่ยังไม่ได้ฉีดอะไรเลยค่ะสวหัวหินก็ลงชื่อไว้นะครับหวังว่าท่านจะได้ฉีดเร็วๆนี้นะครับ คุณปิยนัทบอกรอบเช้าทำไมโดนลบไปคะคุณหมออ๋อผมผมปิดไปเองเพราะว่าพอมาฟังฟังแล้วเอ๊ะมันมีกระทบกระเทือนบางบุคคลผมก็เลยไม่ค่อยสบายใจพอผมไม่สบายใจผมก็ปิดเอง <laughs> นะครับเมื่อเช้านี้ก็อ่าอ่าคือพูดแล้วก็เลยมาสรุปให้ฟังตอนเย็นนี้แหละนะครับ คุณณติยาบอกสวัสดีค่ะคุณหมอคุณ River Cash บอกมีเงินอยู่ ห้าแสน คุณลงทุนอะไรดีครับ ก่อนอื่นเลยต้องลงทุนความรู้ก่อนนะครับว่าท่านท่านจะสามารถมีความเสี่ยงมีความรู้อะไรบ้างที่จะลงทุนแล้วก็จะรับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหนนะครับนะอย่าเพิ่งเอาเงินไปลงโดยที่ไม่รู้นะครับถ้ายังไม่รู้อะไรฝากไว้ก่อนเนาะแล้วก็ไปหาข้อมูลอย่างอื่นมานะครับดูอายุดูความเสี่ยงนะลงทุนในความรู้สำคัญที่สุด คุณเลเล่โอเล่บอกฉีดโมเดอร์นาที่สิงคโปร์ไม่มีผลข้างเคียงอะไรเลยอยากให้เพื่อนเพื่อนหมอได้ฉีดจังนะ คนงานร้อยกว่าคนไม่มีผลข้างเคียงเลยดีใจด้วยนะครับ เดอนะโมเดอร์นานะใครจองโมเดอร์นาหรือยังตอนนี้เขาเปิดรับเปิดให้จองอยู่นะครับโมเดอร์นาเขาเปิดให้จองอยู่นะ วันนี้ผมก็ได้กดจองไปนะ จองไว้ที่โรงพยาบาลบางปะกอกเก้า International เครือเดียวกับปิยเวชนะครับ เพื่อนลองเข้าไปดูในเว็บไซต์นะเขาให้จองโมเดอร์นาอยู่นะครับ ไม่รู้มาเมื่อไหร่แหละ แต่ผมว่ามาก็พอดีพอดีอ่ะสามเดือนที่ผมจะได้ boost เข็มสามพอดี เพราะฉะนั้นผมจองโมเดอร์นาเลยนะครับนะจะเข้าไตรมาสสี่ใช่นะ จองไปก่อนเลยครับเพื่อนๆนะสำหรับคนที่ฉีดวัคซีนครบแล้วแม้ถ้าเป็นซิโนแวคนะ จองไปเลยนะแต่ถ้าเป็นแอสตราก็อาจจะรอๆหน่อยก็ได้ เพราะแอสตราเข็มสองจะยังไม่มายังยังไม่ได้ฉีดนะ อีกสามเดือนท่านไปฉีดอีกทีหนึ่งใช่ไหมแต่พวกซิโนแวคที่ฉีดครบแล้วอ่ะสาม สามเดือนถึงไตรมาสสี่อ่ะผมว่าได้พอดีอ่ะนะครับ โดยส่วนตัวผมจองไปเรียบร้อยวันนี้นะครับ นะจองไปเลยสิบคน <laughs> เผื่อคนที่รักด้วยนะครับ คุณพัชรี สวัสดีค่ะ คุณหมอสวัสดีนะครับ คุณบิ๊กบอส สวัสดีนะครับ คุณโกโกบอกว่าน้องทำงานในโรงงานมีคนในโรงงานติดแต่โรงงานไม่ปิดยังทำงานอยู่เนี่ยเนี่ยลำบากมากเลย น้องฉีด วันที่สามกรกฎาคมนี้ไม่แน่ใจว่าน้องติดเชื้อหรือไม่ติดเชื้อน้องสามารถรับวัคซีนได้หรือเปล่าคะ ก็ถ้ายังไม่ได้พิสูจน์ว่าติดก็รับวัคซีนไปก่อน จนกว่าถ้าเราป่วยเจ็บไข้ได้ป่วยอันนั้นก็อดนะครับ ถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยก็อดนะ เป็นหวัดก็ไม่ได้ฉีดนะครับ เป็นหวัดก็ไม่ฉีด เพื่อนๆครับสงสัยจะตอบไม่ทันแล้วล่ะ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะ โอ้ยาวเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปไลฟ์ต่อ นะครับ จะไปไลฟ์ต่อใน เพจของโรงพยาบาลกรุงเทพพิษณุโลกนะครับ ถ้ายังอยากฟังกันอยู่ก็เข้าไปใน Facebook แล้วก็ไปกดแล้วกันนะ โอ้ ตอบไม่ทันแน่เลย ไม่ทันละ เรียนถามคุณหมออย่างเช่นคุณหมอมีฉีดซิโนแวคสองเข็มแล้วต้องตรวจดูว่าภูมิขึ้นมากน้อยไหมครับ เอาโดยสดจริงๆเขาก็มีตรวจนะ แต่ผมไม่ได้ไปตรวจนะนั่นนะนะครับ คุณศิรินันท์ถามหน่อยค่ะ จะได้ฉีดซิโนฟาร์มอยู่กรุงเทพวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้หรือจะรอของโมเดอร์นาลูกชายอายุยี่สิบเก้า คะฉีดไปก่อนซิโนฟาร์มฉีดก่อนครับนะมีอะไรให้ฉีดไปก่อนนะ ฉีดเข็มสองแล้ววันที่สิบเจ็ดผื่นขึ้นคุณประนอมนะครับเล็กน้อยและง่วงนอนแต่ไม่หลับปวดหัวร่วมด้วยค่ะและหนักตัวทำไมอาการมันเยอะจังอ๋อเป็นไปได้ครับแต่ส่วนใหญ่จะเป็นอยู่สัก สามสี่ วันนะครับสามวันนั่นแหละนะ คุณนาราแซมโอ้ใครยังไม่ได้ดูวัน one day vlog ของผมไปดูด้วยนะคลิปนะเพิ่งโพสต์ไปตอนบ่ายนะครับไปดูหน่อยสิ <laughs> ยอดวิวยังน้อยอยู่ <laughs> สวัสดีค่ะคุณหมออายุสี่สิบสองฉีดแอสตรามามีไข้ใช่นะสามหายปกติเลยใช่ไหมเนี่ยแอสตราจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ แอสตราสองเข็ม boost ต่อไหมครับอ่าแอสตราสองเข็มโอ้อีกนานกว่าจะได้ boost นะต้องรอไปก่อนอีกนานกว่าจะได้ boost นะครับตอนนั้นต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะครับ เอาละครับเพื่อนๆครับโอเค ยาวเหยียดเลยนะเดี๋ยวผมหกร้อยกว่าคนนะโอ้เดี๋ยวผมจะต้องไป ลูกสาวเป็น เอ วี เอ็ม ฉีดวัคซีนได้ไหมไม่ได้มีข้อห้ามในการฉีดนะครับนี่แหละ เอ วี เอ็ม เนี่ยแหละเดี๋ยวจะไปพูดต่อ ในในไลฟ์นะครับ ก็เดี๋ยวผมขอเวลาเตรียมตัวนิดนึงทุ่มครึ่งเขานัดไว้นะครับไปที่ห้องส่งของเขาเดี๋ยวจะเดินไปชั้นเก้านะเพราะฉะนั้น เพื่อนๆถ้าใคร ยังอยากคุยกันต่อเล่นกันคุยเล่นกันก็ทุ่มครึ่งนะครับทุ่มครึ่งนะไปที่เพจโรงพยาบาลกรุงเทพพิษณุโลกนะครับเดี๋ยวผมจะไปเตรียมตัวละต้องขออภัยที่ตอบไม่ได้หมดนะครับ แล้วก็ สำหรับคนที่ไม่ว่างก็ ลากันคืนนี้นะขอให้ทุกท่านแข็งแรงและมีความสุขคนที่ว่างอยู่ก็ไปรอใน Facebook นะครับ <laughs> เดี๋ยวไปคุยกันต่อสวัสดีนะครับแข็งแรงและมีความสุขทุกท่านนะครับ